คุณยิ่งชีพครับ สามขาการเมืองไทยนะสามขาการเมืองไทยนะฮะ
นึกว่าผมสุดท้าย
สามขาการเมืองไทยตอนนี้ สามขาเลือกตั้ง ไม่ใช่มีแต่นักการเมืองลงเลือกตั้งไม่ใช่มีแต่ประชาชนที่จะไปอย่างเสียงเลือกตั้งมันมีอีกขาหนึ่งคือขาคนคุมกฎ นะฮะขากกต.เนี่ยเอายังไง เพราะว่ากกต.ไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะจับผิดอย่างที่อาจารย์พวงทองบอก กกต.ต้อง service มีต้องเป็น service provider นะครับต้องทำการเลือกตั้งง่ายสะดวกแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงทุกฝ่ายมันมีอะไรผิดปกติกับขากกต.ไหมครับคุณยิ่งชีพฮะนี่ผมอ่านตามบทเลยนะฮะคุณยิ่งชีพครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์
เลือกตั้งล่วงหน้ามีปัญหาอะไรบ้างไหมเละเทะทำให้เกิดความน่ากังวลใครตั้งคำถามเนี่ยนะ ชี้นำมากเลยนะฮะเรา จะสมดุลดุลยภาพของอำนาจอย่างไรครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์อัครพงศ์ครับขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นเกียรติที่ได้มางานของสถาบันปรีดีหลายปีติดต่อกันแล้วนะครับก็ขอบคุณที่ให้ผมพูดไปเรื่อยๆนะฮะมีเรื่องต้องพูดเยอะเหลือเกิน
ธรรมศาสตร์ด้วยธรรมศาสตร์จัดด้วย
ครับผมขอบคุณธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผม
วันที่ 18 เมษายนครับเป็นวันแรกที่ท่านประธานกกต.เนี่ยปรากฏตัวต่อสาธารณะคือไม่ถึง1เดือนก่อนการเลือกตั้งนะครับในวันนั้นเนี่ยกกต.จัดงาน Kick Off สู่การเลือกตั้ง เขาก็โทรมาชวนผมตอน 2 ทุ่มก่อนวันงานผมก็หน้าด้านไปนะ ผมก็อยากไปรู้ว่า ท่านประธานปรากฏตัวครั้งแรกจะพูดอะไรต่อประชาชนชาวไทยนะครับก็ตื่นเต้นมากเห็นรายชื่อท่านประธานก็นั่งรอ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 รอ งานก็มีแสงสีเสียงมีไฟมีควันบุ่ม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 ท่านประธานขึ้นเวทีโอ้มีดนตรีตึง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 เดินขึ้นไป ท่านก็อ่านอะไรไม่รู้ประมาณ3ย่อหน้าก้มอ่านไม่พูดอะไรเลย แล้วก็เดินลงไป คือคุณเป็นประธานกกต.อ่ะ คุณ kick off ไปสู่เลือกตั้งไม่ถึงเดือนอ่ะอีกไม่ถึงเดือนอ่ะเพิ่งจะ kick off คุณไม่มีอะไรอยากจะพูดกับประชาชนคนไทยเลยเหรอ คุณไม่มีในใจคุณไม่มีอะไรอยากจะถือโอกาสนี้บอกประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเถอะระบบเลือกตั้งใหม่นะบัตร2ใบใบหนึ่งเลือกคนที่รักใบหนึ่งเลือกพรรคที่ชอบมีอะไรต้องรู้บ้างเนี่ยไม่มีอะไรอยากจะบอกจากใจของท่านไม่มีเลย วันอังคาร ท่านก็ไปจัดแถลงข่าวที่ FCCT พูดภาษาอังกฤษ พูดชั่วโมงกว่า ฮะเขาทำหน้าที่ที่เขาถูกเลือกมา คือการพยายามบอกโลก ว่า ประเทศไทยโอเค <laughs> นะครับ ผมก็เลยทำหน้าที่มาบอกโลกว่า <laughs> ไม่โอเค <laughs> โอเคเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย3ประเด็นครับประเด็นที่1 เรารู้อยู่แล้วว่ามีคนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า 2,300,000 คนเรารู้อยู่แล้วว่าในหลายๆที่มีคนไป 50,000 40,000 30,000 นะครับ หน้ารามคำแหงเนี่ยสำนักงานเขตบางกะปิมีคนจะไป 50,000 คน ผมไปดูที่บางละมุงพัทยามีคนลงทะเบียน 29,000 คนเรารู้อยู่แล้วว่าคนจำนวนขนาดนี้ไปถึงมันต้องโกลาหลและมันก็โกลาหลรถติดแดดร้อนคนต่อคิวเป็นลมใช้สิทธิ์ไม่ได้กลับบ้านเสียไปเท่าไหร่ไม่รู้นี่เป็นสิ่งที่เตรียมตัวป้องกันล่วงหน้าได้ถ้าท่านประธานไม่มัวแต่พูดภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าท่านพูดภาษาไทย ท่าน รามคำแหงอ่ะรามคำแหงอ่ะมันร้อนใครไม่รู้บ้างใช่ไหมไปรามคำแหงมาใช่ไหม ท่านพูดภาษาไทยท่านโทรหาเดอะมอลล์กรุ๊ป ขอไปจัดในเดอะมอลล์บางกะปิได้ไหมนะครับแก้ปัญหาทุกอย่างได้ไม่เห็นทำนะฮะ จ่าหน้า ซองจดหมายผิด รู้อยู่แล้วเรื่องนี้มองเห็นอยู่แล้วมันมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับแล้วก็ผิดจริง ผิดไม่พอประชาชนฉลาดกว่าเจ้าหน้าที่ประชาชนเตือนแล้วว่าผิดเจ้าหน้าที่ยังบอกไม่ถูกแล้วหลายเขตนะครับ ประชาชนทักท้วงแล้วเจ้าหน้าที่ยังไม่ยอมยังคิดว่าตัวเองทำถูกอยู่นั่นแปลว่าเจ้าหน้าที่ ผมไม่ได้ตำหนิเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัตินะฮะแต่ไม่มีใครอธิบายเจ้าหน้าที่เลยว่าไอ้ซองนี้มันคืออะไรความเข้าใจมันง่ายมากมันคือการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตคนมันไม่สะดวกกลับบ้านมันไปเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตสุดท้ายซองนี้มันต้องเดินทางโดยไปรษณีย์กลับไปที่เขตเขาเพื่อไปนับที่เขตเขานี่ความเข้าใจมันง่ายมากเลยมันบรรทัดเดียวเจ้าหน้าที่ไม่มีความรู้พอเจ้าหน้าที่เขียนเขตไหนเขียนเขตที่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เขียนลงไปแล้วถ้าประชาชนทักท้วงเสร็จเขาก็บอกนี่ถูกแล้วมันก็ส่งขึ้นรถไปรษณีย์ไปรษณีย์มันก็วิ่งไปที่ทำการไปรษณีย์แล้วมันก็วิ่งวนกลับมาก็มาส่งที่เดิมอ่ะ แล้วมันจะเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตทำไมอ่ะ นะครับก็ผมพูดตลกนะ <laughs> ทำไมผมพูดตลกได้ไม่เครียดนะ <laughs> ขอบคุณครับที่ช่วยกันหัวเราะ สนุกดี <laughs> ทุกท่านครับ วันเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนะครับ กกต.ได้ออกแบบระบบการรายงานผลคะแนนใหม่ ที่กำลังจะใช้เป็นครั้งแรก ฟังดูเท่ไหมครับ ออกแบบระบบใหม่ใช้เป็นครั้งแรก ฟังดูดีแน่เลยนะฮะ ปี 62 เราพบการรายงานคะแนนผิดพลาดและล่าช้าและมีปัญหาและไม่มีคำอธิบายจนถึงวันนี้นะครับปีนี้กกต.จึงคิดว่า ถ้ารายงานคะแนนด้วยเทคโนโลยี เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติซึ่งอาจจะเป็นชาวบ้านอาจจะเป็นป้าๆอาจจะเป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยอายุ 60 ที่ขอร้องกราบขอร้องให้มาทำหน้าที่กันก็จะใช้เทคโนโลยีไม่เป็นก็จะกรอกผิดก็จะกรอกล่าช้าก็จะมีปัญหาอีกเขาก็จึงงั้นไม่ใช้เทคโนโลยีแล้วกันนะครับ ระบบการรายงานคะแนนของปีนี้ ก็คือว่าทุกหน่วยนับคะแนนจนเสร็จแล้วจะมีเอกสารที่เรียกว่าใบสส 5/18 เป็น AC 1 แผ่นนะครับสรุปทุกอย่างแล้วใบนั้นจะทำเป็น3ชุดชุดหนึ่งติดไว้ที่หน้าหน่วยชุดที่2ติดใส่ไว้ในหีบชุดที่3จะถูกนำส่งจากหน่วยไปที่สำนักงานของกกต.เขต ในห้องสำนักงานกกต.เขตซึ่งไฟสว่างนี่อินเทอร์เน็ตดีน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกจะมีเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งไม่รู้ว่ากี่คนและไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างรับใบเหล่านี้มาแล้วนั่งพิมพ์ลงไปในเทคโนโลยีที่เรียกว่า Google Drive นะครับ แล้ว Google Drive นี่ถึงจะส่งให้สื่อมวลชนแล้วเรานั่งอยู่ที่บ้านเราถึงจะดูทีวีแล้วรู้ว่าใครชนะนะครับระบบนี้มีข้อดีและข้อเสีย3ประการ อย่างละ3ประการข้อดีข้อที่1คือคนกรอกน้อยลง แปลว่าคนจะทำผิดได้มีน้อยลงและกรอกอยู่ในห้องที่ไฟสว่างก็น่าจะผิดน้อยลง ข้อดีข้อที่2ก็คือใช้ Google Drive มันคงไม่ล่มนะฮะเราก็เชื่อมั่นใน Google Drive มากกว่าเชื่อมั่นในแอปที่กกต.จะเขียนขึ้น พอผมได้ยินว่าพอเราทุกคนได้ยินว่าเขาไม่เขียนแอปเราก็โอ้ทำไมกกต.มันโง่อย่างนี้พอเราได้ยินว่าเขาใช้ Google Drive บางคนอาจจะรู้สึกว่า ทำไมมึงฉลาดน้อยขนาดนี้แต่ผมรู้สึกว่าดีแล้ว มันไม่ล่มหรอกนะครับเราเชื่อมั่นใน Google นะครับ ข้อดีข้อที่3ก็คือว่าตามระเบียบเขาบอกว่า ภายใน5วันหลังจากเลือกตั้งเสร็จเขาจะเอาไอ้ภาพถ่ายของใบสส5/18เนี่ยกระดาษ1แผ่นเนี่ยทุกใบขึ้นเว็บไซต์ของกกต.จังหวัดนะครับ ดีไหมดี ขอทักท้วงนิดนึงนะฮะเว็บไซต์กกต.จังหวัดเข้าไปดูตอนนี้เลยนะฮะมันไม่อัปเดตตั้งแต่ปี62นะครับ พูดจริงๆพูดจริงๆแล้ว อย่างระเบียบกกต.เขาสั่งว่า สถานที่นับคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยให้ประกาศเขตใครเขตมันกกต.เขตประกาศเองว่าจะประกาศที่ไหนก็ประกาศไปดูบนเว็บไซต์มันไม่มีเลยคือเว็บไซต์มันคง คนมีรหัสคงเกษียณไปแล้วอ่ะคือมันไม่ได้ทำอ่ะ ผมยังตั้งคำถามอยู่นะฮะ5วันหลังจากเลือกตั้งให้โอกาสเขาว่าเขาอาจจะทำก็ได้เพราะระเบียบมันเขียนแต่ว่า5วันหลังจากเลือกตั้งลองดูว่ามันขึ้นจริงเปล่าไอ้คะแนนสส5/18เนี่ยเดี๋ยวจะไปลองดูนะครับ ไม่เชื่อเข้าไปดูเว็บไซต์กกต.จังหวัดอ่ะมันไม่อัปเดตเลยนะครับโอเค ข้อเสีย3ประการ ข้อที่1การที่คนกรอกน้อยลงเนี่ย มันก็ดีในแง่ที่มันผิดพลาดน้อยถ้ากระบวนการกรอกมันโปร่งใส แต่พอมือมันน้อยลงแทนที่เราจะจับมือใครดมได้แต่พอไม่บอกว่าไอ้5 6 คน7 คน8 คนที่เป็นคนกรอกเป็นใคร ทำงานที่ไหนและเข้าไปดูไม่ได้กระบวนการนี้จึงจากที่ดีคือรู้ว่าถ้าผิดถูกรู้ว่าใครกลายเป็นไม่รู้แล้วว่าใครนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกรอกตรงหรือเปล่าถ้ากรอกแล้วมันผลออกมาบางคนมันได้เยอะกว่าปกติหรือน้อยกว่าปกติเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะใครนะครับแต่รู้ว่านั่งอยู่ในออฟฟิศที่น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก ข้อ2กกต.ประกาศแล้วว่าจะรายงานผลตั้งแต่ 6:30 น 18.30 ถึง 5 ทุ่มนะครับจะรายงานผลช่วงนี้แปลว่าครึ่ง1ชั่วโมงครึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีคะแนน5 ทุ่มจะต้องเสร็จถ้าไม่เสร็จเขาผิดคำมั่นสัญญาไม่ได้เขียนในกฎหมายแต่เขาประกาศเช่นนี้ โดยคะแนนที่เราเห็นในคืนวันที่14ไม่รวมบัตรเสียและไม่รวมคะแนนไม่ประสงค์ลงคะแนน ทำไมวะ ไม่รู้เขาไม่ได้บอกเหตุผล ว่าทำไมอีก2ช่องเขาไม่ใส่ลงไป เขาจะเอาใบสส5/18ที่เป็นกระดาษนะฮะเดินมายื่นให้ที่สำนักงานกกตเขตสำนักงานกกตเขตรับมานั่งคอมดีๆไฟสว่างเน็ตดีๆแล้วกรอกลงไปแล้วพอกรอกมาถึงช่องบัตรเสียเขาก็จะ เว้นไว้พอกรอกมาถึงช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนเขาก็จะเว้นไว้ไม่กรอกแล้วเอาใบนี้แยกไว้ก่อน ซึ่งยังกรอกไม่เสร็จแล้วก็เอาใบใหม่มาแล้วก็กรอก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  แล้วเมื่อไหร่อ่ะอีก2วัน3วัน4วันไม่รู้เขาก็จะต้องไปรื้อทั้งหมดขึ้นมาใหม่เพื่อมากรอกอีก2ช่อง คำถามก็คือว่า ทำไมไม่กรอกไปทีเดียวเลย มันง่ายกว่าไหมอีก2บรรทัดเนี่ย คือ67พรรคนะกว่าเขาจะไล่กรอกมา67พรรคกรอกมาถึงเจอ2ช่อง69 7 68 69ไม่กรอกวางไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังเอามากรอก รออะไรอ่ะ เกาหัวไหม เป็นอะไรอ่ะ เขาเหนื่อยแล้วเขาอยากจะกรอก67แต่68 69เขาไม่กรอกแล้วเดี๋ยววันหลังเขาจะมากรอก68 69นะครับเพิ่มงานให้ตัวเอง ในคืนวันเลือกตั้ง14พฤษภาคมเรารับประกันได้ว่ากกต.จะรายงานผลที่ 94% แล้วหยุด แต่นับเสร็จแล้วนะทุกหน่วยนับเสร็จแล้วคะแนน 100% เดินทางเป็นกระดาษมาถึงกกต.เขตเรียบร้อยแต่จะรายงานให้เราทราบที่ 94% แล้วหยุด แล้วอีก 6% คือประมาณ2ล้านกว่าคะแนนเดี๋ยวเขาเรียบร้อยแล้ว สบายใจแล้วเขาจะแจ้งให้ทราบทีหลัง นะครับ อย่าฮือดิพี่ ผมก็ฮือ <laughs> ก็ทำให้มันเสร็จๆไปดิใช่ไหมน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกแล้วคุณกรอกไม่ผิดหรอกนะฮะ ไม่ประสงค์ลงคะแนนบัตรเสียคุณก็กรอกไปดิ 94% ทำไมก็เสร็จเลยคืนนั่นแหละมันห้องแอร์เย็นๆนะครับไม่ต้องรีบอะไร ถ้า ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นน่ะแต่ผมก็รู้ว่าปี62เรามีประสบการณ์ไม่ดีเราไม่ค่อยเชื่อมั่นผลที่มันออกมาแล้วเราก็มีประสบการณ์จากวันที่7มาตอกย้ำว่า เขาไม่ได้พยายามทำอะไรให้มันดีนะครับเขาไม่ได้ จัดการระดับโครงสร้างให้มันดีแล้วก็ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติไปเผชิญเอานะครับ ผมยังไม่ได้กล่าวหาว่าใครจะโกง เพราะผมไม่รู้แต่ผมบอกว่าอยู่ดีๆถ้าทุกอย่างมัน smooth มันราบเรียบทุกหน่วยนับเสร็จรายงาน 2 ทุ่มทุกคนรู้คะแนน 100% จบ มันโกงยาก แต่ถ้ามันมีความไม่เรียบร้อยมันมีคนไม่เข้าใจใบสส 5/18 บางทีเดินทางมาโดยมอเตอร์ไซค์อ้าวรถล้มไปไม่ถึงสมมุตินะฮะ Google Drive คงไม่ล่มนะครับแต่กระบวนการอะไรไม่รู้ถ้ามันมีความช้ามันมีความผิดพลาดมันมีสิ่งที่อธิบายไม่ได้คนไม่สุจริตเขาจะกระทำการอยู่โดยแอบหลังม่านของสิ่งที่อธิบายไม่ได้เหล่านั้นนะครับ ดังนั้น ก็เชิญชวนทุกท่าน นี่ผมพูดเรื่องนี้ประมาณสัก200รอบในช่วงเดือนที่ผ่านมานะฮะ ก็เชิญชวนทุกท่านครับ ไป Protect our vote ปกป้องคะแนนเสียง ของทุกคนเรารู้ว่าในสภาวะที่บ้านเมืองไม่ปกติ ถ้าเราจะเพียงแค่เข้าคูหาแล้วกากบาทแล้วคาดหมายว่าคะแนนของเราจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง เรามองโลกในแง่ดีเกินไปนะครับ ถ้าเรารู้ว่า บ้านเมืองยังไม่ปกติกกต.ไม่ได้เป็นอิสระและกกต.ไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยอย่างเต็มที่ เราออกไปปกป้องคะแนนเสียง 5 โมงเย็นของวันที่ 14 ไม่ใช่แค่กากบาทเสร็จแล้ว 5 โมงเย็นเดินออกไปคูหาใกล้บ้านไปดูการนับคะแนนทุกแต้มด้วยตาของท่านเอง ถ้าผิดเล็กน้อยทักท้วงได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงตรงนั้นให้ทุกอย่างมันถูกต้อง พอถูกต้องเสร็จเรียบร้อยขอให้ทุกท่านถ่ายภาพกระดานนับคะแนน ถ่ายภาพกระดานขีดคะแนน1 2 3 4 5ขีดคะแนนทุกใบ แล้วส่งมาที่ vote62.com ใครยังไม่เข้าใจกติกาเดี๋ยวน้องผมแจก โบชัวให้ ผมพิมพ์มา 30,000 กว่าแล้วแจกยังไงก็หมดนะฮะเราต้องการ 100,000 คน ขึ้นไปเพราะเรามีคูหามากกว่า 90,000 คูหา โดยที่กกต.ไม่ยอมบอกว่าคูหาตั้งอยู่ไหนบ้างผมก็บอกท่านไม่ได้ท่านหาเองบ้านใครบ้านมันหน้าปากซอยไหนหมู่บ้านไหนมีคูหาตั้งอยู่ตรงไหนท่านเดินออกไปดูกันนับคะแนนท่านถ่ายภาพท่านส่งมา เราจะมีคนหน้าตาใสๆรุ่นใหม่มาช่วยกันนั่งคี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 แล้วสู้กับมัน <laughs> ถ้าเขากรอกเสร็จเร็วถูกต้องเรียบร้อยสมบูรณ์แบบโอเคเรากรอกเสร็จเร็วถูกต้องเรียบร้อยสมบูรณ์แบบโอเคเราเสมอตัว ถ้าเขากรอกช้า มีปัญหาคะแนนไม่มาแต่เรามาว่ะ ภาพที่พี่น้องถ่ายมาส่งมาเรารู้ก่อนเรารู้แล้วมันถูกกว่า คราวนี้ หลังเลือกตั้งนี่ <laughs> ได้เห็นกันเรื่องใหญ่นะฮะท่านทูตจะเอาหน้าอะไรไปตอบใครอีกเดี๋ยวว่ากันมาเดี๋ยวว่ากันมานะครับ กิจกรรมนี้ต้องการแรงพี่น้องประชาชนทุกท่านแล้วเราทำแบบออร์แกนิกนะครับผมจัดการทุกท่านไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าใครต้องไปไหนไปทำอะไรอย่างไรอะไรผมบอกทุกท่านไม่ได้หมดท่านรู้ว่านับคะแนนตรงไหนท่านเดินออกไปปกป้องคะแนนเสียงของท่านด้วยตัวเอง นะครับ ผมเข้าใจว่า หลายท่านเบื่อแล้วที่ผมพูดเรื่องนี้ ผมเบื่อมากเลย <laughs> ผมใส่เสื้อตัวนี้กับหมวกใบนี้ทุกวันเลยช่วงนี้ผมพูดทุกที่แต่ก็จำเป็นนะครับ ผมเข้าใจว่า มายช่วยพูดหน่อยนะเยอะๆหน่อยนะ <laughs> ผมเข้าใจว่า ผมอ่านประวัติศาสตร์มาเล็กน้อยนะฮะผมเรียนประวัติศาสตร์มาน้อย ก็เข้าใจว่าสมัยท่านอาจารย์ปรีดี นำประชาธิปไตยมาใหม่ๆการเลือกตั้งจริงๆมีอุปสรรคกว่าทุกวันนี้อีกนะครับ ยกหีบหนีเปลี่ยนหีบทั้งหีบยกหน่วยเอาทหารมาอะไรเนี่ย มันผ่านเราผ่านอะไรกันมาเยอะพ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ในห้องนี้วันนี้ผมดูแล้ว รุ่นพี่ผมทั้งนั้น ผ่านมามากกว่าผม แล้วผมเชื่อว่าเราเห็นพัฒนาการของการทำการเลือกตั้งให้มันโปร่งใสและเชื่อถือได้ มาหลายยุคหลายสมัยและเราเห็นการเลือกตั้งที่ดีขึ้นบ้าง แล้วมันก็ถอยหลังกลับไปบ้าง แต่ คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยมันมีกระบวนการยกหีบหนีใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่เขาเลือกตั้งเสร็จเขาต้องเอาหีบไปรวมนับที่เดียวมันก็ยกหีบไปที่อื่นแล้วก็เอาหีบอื่นมาเปลี่ยน เราก็เปลี่ยนแปลงกติกาได้เป็นต้องนับตรงนั้นห้ามยกหีบ กาตรงไหนหย่อนตรงนั้นนับตรงนั้นเท่านั้นและนับให้คนดูใช่ไหมนี่ก็เปลี่ยนมามันก็พัฒนามาบ้าง ปรากฏว่า ปี62ไอ้ส่วนที่มันอธิบายไม่ได้คือโอเคนับตรงนั้นแหละแต่ที่อธิบายไม่ได้คือมันไปบวกตรงไหนมันไปรวมตรงไหนนับเสร็จส่งคะแนนไปรวมตรงไหนรวมยังไงแล้วออกมามันถึงเพี้ยนนะครับ ปี66เราก็ต้องพัฒนา ถ้า เขาจะเอาไปรวมในห้อง ที่คนเห็นไม่ได้ เราก็ต้องไปเก็บหลักฐานหน้างานมาเราก็ต้องมารวมกันเองนะครับมันก็ต้องสู้กันไปแบบนี้เพื่อพัฒนาเพื่อให้ระบบการเลือกตั้งมันพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อให้การโปร่งใสความโปร่งใสมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็ ถึงวันนี้ผมก็เชื่อมั่นว่ากิจกรรมนี้ น่าจะมี คนไปร่วมกันเป็นแสน แต่พอหรือเปล่าไม่รู้และครบทุกหน่วยหรือเปล่าไม่รู้ และผม รับผิดชอบไม่ไหว ผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าใครไปหน่วยไหนแล้วจนมันครบแสนหน่วยนะฮะผมเป็นมนุษย์ธรรมดาผมใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยแล้วผมทำไม่ได้ก็ต้อง กราบขอความร่วมมือทุกท่านช่วยกันเองถ้าท่านเดินไปถึงหน้าบ้านท่านเห็นโอ้ยคนเพียบเลยท่านเดินไปอีกซอยนึงได้ไหมถ้าท่านเดินไปอีกซอยนึงแถวบ้านอยู่ในเมืองพวกคนเยอะเลยท่านขับรถไป20นาทีได้ไหมไปชานเมืองหน่อยนะครับก็ต้องช่วยกันแบบนี้นะครับ วันนี้ท่ามกลางความไม่ไว้วางใจกกต.ที่มีที่มาไม่อิสระท่ามกลางการไม่พยายามเปิดเผยข้อมูลนี่คือสิ่งที่เราต้องทำได้แล้วเราก็ต้องทำ แล้วหลังเลือกตั้งเรารู้ว่าพี่ๆสวยังอยู่เรารู้ว่าอำนาจต่อรองความพยายามจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยยังอยู่งานเรายังไม่หมดแต่14นี้งานใหญ่ทุกคนช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์นะครับ